สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปหัวข้อนี้เลย คอยหมดนะคะ เติมคอยหน้าไลฟ์ทำยังไงนะคะ โอเค เรามาที่เมนูทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะจะทำการเติมคอยนะ เรามาที่เมนูแจกคอยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะหมูมีตังเหลืออยู่ สิบเอ็ด บาทนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดหมูจะเติมจะใช้เงิน ยี่สิบ บาทมันไม่พอ เพราะฉะนั้นนะคะ หมูก็จะทำการเติมคอยหน้าไลฟ์เลยนะคะ ก็มาคลิกปุ่มเติมคอยค่ะ แล้วก็เลือกราคานะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยเนาะ ในคลิปนี้หมูจะเติม ห้าร้อย บาทค่ะ เสร็จแล้วคลิกไปที่จำนวนราคาแล้วกดเติมเงินค่ะ เราก็มาเลือกวิธีช่องทางการชำระนะคะสำหรับตอนนี้หน้าไลฟ์เนาะหมูก็จะเลือกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเอ่อเอาเป็นบัตรเครดิตไปก่อนหมูก็จะเลือกเป็นบัตรเครดิตค่ะ จากนั้นนะกดชำระเงินได้เลยค่ะ ตรงนี้ช่องทางก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าสะดวกจ่ายเงินช่องทางไหนนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วก็กดปุ่มชำระอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้หมูก็รอรหัส โอ ที พี นะคะสำหรับการใส่รหัสของบัตรเครดิตเนาะ โอเคค่ะ พอรหัสมานะคะ ก็ใส่รหัสไปเลย หก ตัวนะคะ แล้วก็รอตัดผ่านบัตรเครดิตค่ะ ตอนนี้ก็ทำการตัดผ่านบัตรเครดิตแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการเติมคอยในไลฟ์ห้าร้อย บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวรอแบบว่ามันกลับไปที่หน้า Shopee อีกทีหนึ่งนะคะ พอกลับมาที่หน้า Shopee นะคะ ให้เรากดปุ่มย้อนกลับได้เลยนะคะ แล้วก็ back back กลับไปจนมาถึงหน้าที่เราไลฟ์นะคะ ก็คือตรงนี้เลยสมมติว่าเติมเสร็จแล้ว แล้วเราจะเข้าไปแจกคอยให้กับลูกค้าใหม่อีกครั้ง เข้าไปที่เมนูเดิมค่ะ กดทั้งหมดค่ะ แล้วก็กดแจกคอย ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าจากเมื่อกี้มี สิบเอ็ด บาทเนาะ เราเติมคอยไป ห้าร้อย ตอนนี้เป็นวงเงิน ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทแล้วค่ะ ยอดที่เราเติมคอยก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะ ทีนี้หมูจะใช้เงิน ยี่สิบ บาทเท่าเดิมในการแจกคอยนะคะ แต่ว่าหมูจะมาคลิกเปลี่ยนราคาตรงนี้นะคะ จาก ศูนย์จุดศูนย์แปด เมื่อกี้เนาะ หมูจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ เท่ากับว่าใช้เงิน ยี่สิบ แจก ศูนย์จุดหนึ่ง คอย จะมีคนเข้ามาทั้งหมด สองร้อย คน เรากดรีเซ็ตเลยนะคะ จากนั้นกดปุ่มยืนยันอีกครั้งค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ คอยก็ได้ทำการเริ่มแจกแล้วเรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการเติมคอยหน้าไลฟ์เมื่อคอยหมดทำยังไงค่ะ